โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พวกผมครับ SacrificeGamer คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือครับวันนี้ครับเราก็กลับมากับ FIFA ยี่สิบเอ็ด Manager part ที่ สาม แล้วนะครับคุณผู้ชมมาครับวันนี้เราก็มาต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับ วันนี้เราจะน่าจะเปิดศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับอ่ะก่อนจะเริ่มครับวันนี้นี่ คราวที่แล้วนี่ผมเช็คดูละ ผมได้ ห้าสิบ ไลค์เรียบร้อยครับ part นี้นี่ผมขอไม่มาก ขอเพิ่มสักสิบไลค์ครับคุณผู้ชมขอเพิ่มสัก หก เป็น หกสิบ ไลค์นะครับโอเค แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาครับเรามาต่อกันจากคราวที่แล้วเลยวันนี้นี่เราจะมาเจาะลึกเรื่องแผน ที่ผมตั้งขึ้นมาเองใหม่นะครับ มา เริ่มเลยครับก่อนที่จะเล่นกันนะ นี่ครับผมให้บรูโน่เป็นกัปตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตามที่คุณผู้ชมขอมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ซานโชเป็นเบอร์ เจ็ด ครับ คาวานี่เบอร์ สิบเอ็ด แทนนะครับ โอเค ในส่วนของ Formation นี่ผมยังใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แต่ไม่เป็น CDM นะครับ ใช้เป็น CM แทน โอเค ส่วนของแท็กติกนะครับ การ Defensive นี่เป็น balance นะครับ นะ แล้วก็ความกว้างคือประมาณแค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่ฮะ ไม่กว้างมาก ไม่ทางออกเยอะมากครับ อยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ ส่วนไม่ได้ไม่ดันสูงมากครับ อยู่ที่ ระดับดันดันขึ้นมานิดนึงไม่ถึงกับสูงขนาดนั้นนะครับ ส่วน Offensive Style นี่เป็น balance นะครับ นะไม่ยืนยืนไม่กว้างเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ Player in the box นี่ไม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 ่ให้เข้าเยอะเยอะมากนะครับ คือแค่ สอง คนก็พอละสุดๆเลยเนี่ยไม่ต้อง สาม สี่ถึงห้าคน นะครับนี่ฮะสองคนก็พอนะครับเตะมุมก็คนไม่ต้องเยอะมากครับฟรีคิกก็คนรออยู่ในกรอบไม่ต้องเยอะมากครับ แค่นี้พอ นะครับ ประมาณ สอง คน โอเคส่วน role ครับ หน้าที่ก็บรูโน่รับทุกหน้าที่เลย เก่งมาจากไหนไม่รู้ฮะรับหมดนะครับผม โอเค เรามาเจาะลึกในส่วนของอ่า หน้าที่ของนักเตะแต่ละคนนะครับสำหรับ เอดิสันคาวานี่ครับ ผมจะตั้งเป็น stay central เลยครับ อยู่แค่อยู่แค่ตรงกลางอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น default หมดนะครับ แล้วก็นี่ฮะ defensive support คือไม่ต้องลงไป support ครับ ยืน stay forward อย่างเดียว รอยิงอย่างเดียวสำหรับเอดิสันคาวานี่นะครับคุณผู้ชม บรูโน่ครับ เหมือนเดิมเหมือนกันครับ stay forward นะครับ แล้วก็ balance crossing นะครับ คือ คือแล้วแต่จังหวะว่าควรจะเข้ากรอบไหมอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ position เนี่ยคือ free roam เนี่ย สามารถวิ่งเป็นตัวเหมือนคล้ายๆลิเบโร่เลยครับ เป็นตัวฟรีนะครับ วิ่งสอดทางซ้ายสอดทางขวาได้หมดครับสำหรับอ่า สำหรับอ่า CAM ตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เป็น intercept ก็เป็น normal นะครับ ไม่ต้อง intercept เยอะมาก โอเค แล้วก็ส่วนจาดอนซานโชครับ ผมให้ stay forward เลยครับนะแล้วก็ เป็น cut inside นะครับ แล้วก็เป็น get in behind ก็คือวิ่ง วิ่งอ่าวิ่งวิ่งเขาเรียกว่าอะไรวิ่งฉีกแบ็กนะฮะวิ่งออกปีกตลอดนะฮะให้มันฉีกแบ็กไปครับ นะครับวิ่งวิ่งเขาเรียกวิ่งสวนแบ็คขึ้นไปอ่ะเออเวลาเราแทงให้มันให้ให้แทงให้ปีกอะนะนะผมตั้งไว้ละแล้วก็ balance crossing run ครับเวลาฝั่งตรงข้ามเปิดก็จะเป็น balance ครับไม่ได้แบบว่าวิ่งเข้ากรอบไปแทนกองหน้าขนาดนั้นนะครับ นะทางทางซ้ายก็เหมือนกันครับ แล้วก็ ทางด้านของ ซี เอ็ม เหมือนกันทั้งสองอันเลยครับคือ Stay back while attacking ครับคือไม่ต้องขึ้นไปโจมตีนะครับคอยคุมไม่งั้นพอเวลาเราโดนสวนครับ C ซี เอ็ม ตัวสองตัวนี้มันจะหายขึ้นไปข้างบนไงนะเราเลยตั้งเป็นแบบนี้นะครับ โอเคอ่ะตรงนี้ผมลืมตั้งผมจะตั้งเป็น cover center นะครับ ให้สองตัวนี้คอย cover cover กองหลังนะครับไม่ ไม่ไม่ไม่คอยช่วยกองหลังนะครับไม่ต้องช่วยปีกปีกช่างมัน นะครับโอเคส่วนแบ็กนะครับ แบ็กสองข้างผมตั้งเป็น Join Attack เลยนะ โหดมากนี่ฮะตั้งเป็น Join Attack เลยครับ นี่ฮะ Join Attack ทั้งสองคนเวลานั่นขึ้นไปเปิดเวลาวิ่งขึ้นไปเปิดเลยลุยไปเลยเต็มที่นะครับโอเคส่วน ดี เค อาร์ ก็ ไม่มีอะไรครับ คอยลูกเซฟก็ ลูกเซฟก็ส่วนมากไม่ค่อยออกมาตัดลูกเซฟครับนะไม่ต้องให้ออกมาตัดลูกเซฟเท่าไหร่นะครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่ตัดลูกเซฟไม่ค่อยมาตัดลูกคอร์สเท่าไหร่เออ นั่นแหละครับพูดผิดพูดผิดขออภัยที นะครับโอเคฮะแผนตอนตอนนี้ก็ที่ตั้งไว้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมมาครับก็ถึงพรีเมียร์ลีกนัดแรกแล้วนะครับนัดเปิดสนามครับเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับจะเป็นไงก็ ไปชมกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคมาครับนัดแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับคุณผู้ชม
Well, it's a beautiful day for football.
พร้อม
No complaints whatsoever on that front here at Old Trafford.
สุดยอดไปเลย
A warm welcome from me, Derek Ray. I'm joined for commentary by the former Arsenal and England defender, Lee Dixon.
เราควรต้อง skip ไหม
And there are few more enjoyable days on the football calendar than opening day in the Premier League.
เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์
It is Manchester United
โอ เค
up against West Bromwich Albion.
มา ครับลุย
Well, thank you, Derek. Brilliant atmosphere here today. All that hard slog in pre-season,
Let's go นัดเปิด สนามนี่ต้องทำผลงานให้
all aimed for this game.
ดีครับไม่งั้นเดี๋ยวโดน
First game of the season, all that preparation is for this.
ไล่ออก
But just go out there and get yourself a goal.
เอาละจากจังหวะนี้ หาทางเข้ากรอบไปยังไม่ได้ครับ บอลมาที่พอปอก
Well, they're moving the ball neatly enough, just looking for that decisive pass.
บา เอ้าส่งผิด ได้อยู่บูโน่ส่งต่อให้ปอกบา ครับ
Paul Pogba.
มาที่จาดอนซานโชซานโชวิ่งด้วยความเร็วจะเข้ากรอบจังหวะนี้
Sancho.
ดื้อเข้ามา
Can they forge ahead?
ได้อยู่ หลบจังหวะนี้มีช่องยิง
And you've got to say they're good value for the lead.
หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับจากเจดอนซานโชครับ อุ้ยคนที่ยิงประตูอย่างเป็นทางการให้ manchesterunited ฮะเป็นจาดอนซานโชครับคุณผู้ชม สุดยอด ฝั่งตรงข้ามยืนไม่ยอมเข้าบอลนะไม่รู้เป็นอะไรของ มันนะนี่ฮะจังหวะนี้ซานโชโอ้โหใช้
Well, here's the replay. It's a really good passage move in the build-up, and the pressure caught because he knew it would, but it's the strength that impresses me.
ความเร็วเลี้ยงเข้ามา นี่ครับ ดื้อหลบมาแล้ว ก็ก่อนที่จะปั่นเข้าไปครับ โอ้โห
It's a great goal in the end.
โกได้แต่ยืนมอง นี่ครับปั่นไปโกโอ้โห เซฟด้วยสายตาครับจังหวะนี้ เอาละครับซานโชยิงขึ้นนำให้แมนยูแล้วอะ เรียบร้อยครับ ประตูแรกอย่างเป็นทางการนะ มาที่คาวานี่
Cavani. On to Bruno Fernandes.
มาที่บูโน่ ส่งมาต่อให้พอป๊อกบาป๊อกบาเข้ากรอบไม่ได้อยู่ครับเลี้ยงก่อนมาที่บูโน่บูโน่มีช่องปั่นโอ้
Pogba.
โห
He was certainly in. The chance was there, but credit has to go to the defender, Lee.
เสียดาย
Well, part of a defender's job is to put players off doing their job, and that's exactly what they do there.
นี่ฮะมุม แคบไปหน่อยครับ เตะออกข้าง
It's a decent effort in the end, but under pressure.
ไปครับทันเซอร์ ได้สวดภาวนาเลยโหยเกือบไปเกือบไป เอาละมาจังหวะนี้ที่ลินเลิฟครับ ส่งต่อให้ป๊อกบา มาที่บูโน่เอาบูโน่เห็นคาวานี่ว่างจังหวะนี้เปิดมาคาวานี่ยิงโอ้โห
Bruno Fernandes. Keeper getting the touch.
อุ้ย ลุยกันต่อครับ บอลมาที่เจดอนซานโชอ้าวซาน โชเข้ากรอบมาจังหวะ
Well, the Manchester United fans feel the shifting.
นี้เปิดมาจะให้คาวานี่เอ้ยได้อยู่คาวานี่เรียบร้อย
Can he take the It's still alive. And in at the second time of asking, but the goalkeeper badly at fault.
นี่สองประตูต่อศูนย์ครับ จากเอดิสันคาวานี่ครับคุณผู้ชม
Oh, Derek, it's a blooper.
นี่ครับบอลจากวันนี้เจดอนซาน โช เลี้ยงมากด
Really poor from the keeper. You won't want to see this again.
ส่งเบาๆโอ้โหทีนะโกปัดมา
It's a fumble you have to say, and he's punished.
ติดทางด้าน ขาของคาวานี่ครับก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้มเต็มข้อไป เอาละทันเซอร์ตบมือ
Well, enjoy the good days as a coach.
เลยครับ
It can be a roller coaster ride, I can tell you that.
สบายใจนะครับ สองประตูต่อศูนย์ ครับหนึ่งประตูในพรีเมียร์ลีกครับสำหรับเอดิสันคาวานี่ฮะ สุดยอด แรดฟอร์ด ส่งมาที่คาวานี่อื้อหือ แล้วก็หมดครึ่งแรกเลยครับคุณผู้
And that will do it for the first half here at the Theatre of Dreams.
ชม แมนยูนำไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ และนี่คือสถิติของครึ่งแรกนะครับคุณผู้ชมแมนยูมีโอกาสยิงสี่ครั้งเข้ากรอบสามครั้งได้สองประตูครับทางด้านเวสต์บอมครับมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งแต่ไม่เข้ากรอบนะครับแมนยูครองบอลอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เวสต์บอมครองบอลอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แมนยูแท็กเกิลหนึ่งครั้งนะครับที่เหลือยังเท่ากันที่ศูนย์ครั้งยกเว้นเตะมุมครับแมนยูเตะมุมไปแล้วสองครั้งนะครับเวสต์บอมยังไม่ได้เตะมุมเลยนะครับมา เรามาต่อกันที่ครึ่งหลังเลยคุณผู้ชม
Plenty to consider based on what we've seen so far
ก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมใคร ที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ
as the second half begins.
รบกวนครับช่วยกดไลค์หน่อยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับรบกวนครับช่วยกด Subscribe กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง
Livermore.
SacrificeGamer นะฮะ บอลมาที่ป๊อกบาร์ครับ
Van der Beek.
ส่งต่อให้ดอนนี่ ส่งเข้ามาในกรอบให้แรดฟอร์ดเปิดเข้ามา
Now Rashford.
จะ ให้บูโน่ยิง
Thumped clear.
โอ้โห บอลดันไปโดนกองหลังนะแต่เคลียร์ทิ้งออกไปครับ บอล อยู่ที่ฟานเดเบคครับ
Transfer story, Pierre-Emerick Aubameyang has completed his move to Bayern.
บูโน่ คาวานี่เอ้าเข้ากรอบมาจนยิงไกลเลยอือ
Well,
หื
and he's scored not once but twice.
อ
They simply cannot stop him, and no wonder he's enjoying himself.
เรียบร้อย ครับผม สามประตูต่อศูนย์ครับ สวยงามจริงๆฮะ เอาละครับโกฝั่งตรงข้ามถึงจะเครียดเลยฮะนี่ฮะจังหวะนี้ฮะบอลอยู่ที่บูโน่
Perfect technique, and you won't get any better than this.
บูโน่ส่งมาให้คาวา นี่ครับนี่ฮะคาวา นี่ดื้อเข้ามาแล้วก็ยิงไกลเลยครับ
It's just a dream strike. Brilliant, brilliant effort.
โอ้โหโกเขายืนตำแหน่งไม่ ดีก็เลยเป็น
Well, let's take another look at that goal, shall we?
จังหวะให้คาวานี่นี่ได้ยิงไกลครับ โอ้เรียบร้อยฮะเสาไกลโล่งๆแบบนี้ เข้าประตูไปครับ
Well, all the day's frustrations are there for all to see.
เอา แล้วโค้ชเครียดสิ เครียดสินะ
The coach needs to try and turn this around and quickly.
เอาแล้ว นัดแรกของคาวานี่ครับอย่างเป็นทางการครับยิงได้สองประตู เอลมาทาดอร์ครับสุดยอดไปเลยฮะบอลอยู่ที่ลิเวอร์มอร์ครับ โดนบูโน่ตัดได้เอาแล้วแมนยูจะสวนอีกแล้ว เล่นวันทูจังหวะนี้โอ้
And we very much hope you'll join us for more.
โหแมนยูหลุดแบบนี้รอบ
A real opening now.
นี้จะไม่ให้แรดฟอร์ดพลาดแรดฟอร์ดหลบมาก่อนทีนึงก่อนยิงอ้าวพลาดอีกแล้วแล้วก็คาวานี่ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหแฮตทริกไปเลยครับ
Absolutely unplayable today. What a performance!
นี่ ยืนหล่อไป
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defender, and the touch of because he knew it would, but it's straight that impresses me.
เยี่ยมฮะ นี่ฮะมาคาแร ดฟอร์ดครับ เนี่ยดืด มาก่อนครับ แต่ ยิงติดนะคาวานี่ได้จังหวะก็ซัดเลยครับไม่ต้องจับ
It's a great goal in the end.
โอ้โห เรียบร้อยครับส่งให้ manchesterunited ครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะชนะแล้วครับนัดนี้ แล้วก็เป็นแฮตทริกของคาวานี่เลยครับมาถึงนัดแรก โหดไปไหนเนี่ยคาวานี่
Manchester United.
อ้าวปอกบาตัดได้ครับส่งมาต่อให้บูโน่บูโน่จะต่อให้แรดฟอร์ดไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่จาดอนซานโชจังหวะ นี้จะยิงอื้อหื
And with the goalkeeper.
อ จอห์นสโตนเนี่ยวิ่งออกมาตัดได้ครับบอลมาที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ ส่งต่อให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับ มาต่อที่บูโน่ เล่นวันทูอ้าวเรียบร้อยแบบนี้
Cavani.
บูโน่เฟอร์นัน
Oh, what an opportunity.
เดสยิงอ๋อ
That is goalkeeping of the highest order and of the bravest order as well.
Well, it's not all about tipping balls over the bar and round the post.
หัวทิ่มหัว ตำเลย
It's about being brave and diving at players' feet.
เอาละฮะ บอลอยู่ที่อเล็กเตเล ส
Sonny in possession.
ส่งมาที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับมาให้คาวานี่จะเล่นวันทูเอาแรดฟอร์ดหัวทิ่มไปแล้ว เรียบร้อย
And the free kick awarded to Manchester United. He's been admonished by the referee.
เอาละครับ เป็นฟรีคิกของบูโน่ ครับแล้วก็
He's now got to walk something of a tightrope.
ทางด้านเวสบอมเปลี่ยนตัวอีกแล้ว ครับ
Yeah, he knows exactly.
โอเคแมนยูมีการเปลี่ยนตัวครับ เอาคาวานี่ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นมาซิยาวเข้ามาแทนนะครับผม โอเคบูโน่จังหวะนี้
Substitution then. Let's see how it affects the match.
อ้าวโอ้โห เวสบอมก็จะเปลี่ยนตัวด้วยฮะ เอามาซิยาสออกครับแล้วเอาออสตินเข้ามาแทนครับ เอาละจะได้ยิงไหมจะได้ยิงสักทีไหมได้ยิงแล้วจังหวะนี้ บูโน่รอ top spin ขึ้นไปเลยยิง เบาเหลือเกิน
Made following the free kick, and he was able to hang Onto the ball.
เอาแล้วจังหวะนี้ฟิลิปเปิดมาบล็อกบาร์มงเคลียร์ไป
Now the delivery. And an effective clearance.
แล้วก็หมดเวลา เลยครับ
And that is the end of the game. It goes down as a United triumph.
manchesterunited ครับชนะ นัดแรกไปด้วยสกอร์
They'll be happy to have gathered three points, Lee.
สี่ประตูต่อศูนย์ครับนี่ฮะ แล้วเป็นเอดิสันคาวานี่ครับ
Well, it takes four to five games to really get your match fitness at the start of any campaign.
แฮตทริกฮีโร่ครับ
Just hope that you can hit the ground running and pick some points up before that.
แม่ นัดแรกก็ พาโหดเลย ครับจังหวะนี้
And they've done that today. Well done indeed.
โอเคครับคุณผู้ชมและนัดที่สองเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับทีมของเราวันนี้ก็จะใช้ชุดใหญ่ก่อนเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่านัดนี้นี่จะยากไหมเพราะผมปรับความยากขึ้นมานะครับนะเดี๋ยวมาดูกันครับพร้อมแล้วก็ let's go
Real interest in Wilfried Zaha.
โอเคครับมาครับ
Facing his former club, he'll want to make a point live on E A T V.
วันนี้เรามาที่บ้านของคริสตัลพาเลซด้วย พร้อมคุณผู้ชมเตรียมตัวให้ ดี
Hello everyone, I must say it's always a real privilege to commentate from this venue, Selhurst Park in South London.
let's go
I'm Derek Ray, joined here on the commentary box as always by Lee Dixon.
มาครับ แมนยู ทุกคนพร้อมฮะ
I'm very much looking forward to bringing you action from the Premier League.
มาดู ว่าจะรุ่งหรือจะร่วงครับปรับความยากขึ้น
It's Crystal Palace up against his old club, and that is never easy for a footballer, a mixture of emotions, Lee.
วิลฟริดซาฮา จังหวะนี้จะสู้ กับวานบิสเป็นเพื่อนกันสนิทกัน บอลอยู่ที่กาเซียครับมาที่อายิว
Well, Derek, it can be a hugely emotional day, that's for sure.
เอาแล้วอายิวส่งต่อให้ บาชัวยี่
Seeing old friends, teammates, wives, families, et cetera.
มาที่อายิวจังหวะนี้ยิงเลยเดกอาโอ้โห
But all that has to be acknowledged and then forgotten about instantly.
เอาแล้ว ออกมาเซฟ อุ ยาเต้เลี้ยงมาต่อ
West Bromwich Albion.
ให้บาโชยี่
How do you think this one will go, Lee?
เอาแล้ว ฮะ
Well, it was easy enough, wasn't it?
บาโช ยี่อืมโดนแม็กไกวตัดไม่
Forwards on top, a four nil win.
ได้
Is the win on the cards today?
อายิว อายิวเข้ากรอบ
I'm not so sure.
มาจังหวะนี้โล่งๆแบบนี้
I'm gonna...
Them in front.
อื้อหื อ
Well, it was a wonderful chance, but the goalkeeper comes through.
อุ้ยเดเกอาเซฟ ไว้ได้ครับ
Well, he's done really well with his angles there. Good reactions too.
เนี่ยคุยาเต้ยิงเลยครับเดเกอาก็ต้องออกแรงเซฟไว้ก่อนครับจังหวะนี้โอ้ยเกือบไปเอาละฮะ เถาเซนเปิด
So the corner played into the box.
มาจังหวะนี้มงทิ้งมงทิ้งเตะโอ้โหรออะไร
Not to be this time. Well, nothing comes of it.
โอ้ยเอาแล้ววอร์ดจับบอลพลาดลั่นวันนี้เรียบร้อยออกข้างไปมาที่อเล็กซ์เตเลสครับแบบแบบนี้ได้อยู่เตเลสส่งต่อ ให้
Beautifully weighted ball.
แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยก มาให้คาวา
And firing it next post.
นี่มงเรียบร้อยโอ้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Of the contest.
เบรกแดนไปยืสุดยอดโอ้ยอย่างลุ้นน่ะ เอาละจังหวะนี้ครับ
Well, here's the replay. It all starts with the delivery into the box, begging for someone to get on the end of it.
แรดฟอร์ดครับ เปิดเข้ามา นี่ฮะคาวา นี่ยืนรออยู่แล้วก็
But if a player can stand still and nod the ball into the net like that,
โขก เก่งคอมาเลยฮะจังหวะ นี้
I'll be asking serious questions about that centre-back.
นี่ฮะเก่งคอมาเลยฮะ
Shocking, really.
สวยงามครับผม
Well, he can't let the frustrations get the better of him, Derek.
เอาละฮะปูปู เครียดแล้ว ปู
His players need help here.
เอาแล้วฮะคาวานี่ครับสี่ประตูในพรีเมียร์ลีกครับนาทีที่ยี่สิบเจ็ด ยิงนำให้ manchesterunited ก่อนครับ ฟานเดอร์เบก
Van der Beek.
มาที่คาวานี่ต่อครับ
Cavani.
บอลอยู่ที่บรูโน่แทงให้จาดอนซานโชจังหวะนี้ยก
Bruno Fernandes.
ข้ามมาให้
And now can he keep calm?
คาวา นี่โอ้โห
Well, the angle was never his friend.
Well, he should pick out a teammate. He shouldn't be shooting from there.
นี่ฝืนยิงไปหน่อย <laughs> เรียบร้อยเลยฮะหน้าต่างแตกอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะดีแล้วดีแล้วสวยแล้วคาวานี่ มาที่บรูโน่จังหวะนี้มาให้พอ
Bruno Fernandes.
ปอกบาปอกบาจะส่งต่อเอา
Now Paul Pogba.
เรียบร้อยโดนตัด
And he read it well.
บอลอยู่ที่คูยาเต้ครับเอานะสวนกันไปสวนกันมาครับจังหวะนี้แอนดอร์ทาวเซนส่งมาที่บาโชยี่ คูยาเต้ครับโยน ยาวๆมาจังหวะนี้เดเกอาเดเกอา
Overcooked that one. We will have a couple of additional minutes at the end here.
ออกมาไม่สุด
Crossing opportunity.
เอาละฮะแต่เป็นอายิวครับ ส่งต่อให้ฟานอันโฮ
Anholt.
วิลฟิซาฮา
Good physical play.
ซาฮายึกยักยึกยักจะเปิดเข้ามาใช่เปล่าไม่ใช่ครับมาที่ฟานอันโฮ
Anholt.
ส่งต่อให้บาโชยี่โล่งๆจังหวะนี้ยิงอื้อ
Surely the equaliser.
หื
And a goal!
อ
Real excitement here. The equaliser.
โอ้โห เรียบร้อยฮะ เอาละฮะถึงก็จับกล้องเลยเย่ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
Well, there's no better time to score just before half-time, but there's no worse time to concede.
นี่ครับบอลจังหวะนี้จ่ายกัน มาเข้ากรอบ มานี่ฮะหลุดเรียบร้อยเลยฮะ
They'll be really, really fuming at each other for that.
โอ้
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
เรียบร้อย กาเซียจับแล้วก็ยิงเลยครับเดเกอาก็บอกกูก็เซฟไม่ไหวหรอกแหมลูกพุ่งมาแบบนี้ โอ้ โหปู
Well, you can see how happy the manager is.
ปูรอย
They've shown real grit to get back into this.
ถึงกับตบมือ เลยฮะ เอาละครับแดนนี่กาเซียครับยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกซะด้วยแล้วก็เป็น manchesterunited ที่โดนครับ โอ้ยสวยแล้วบอกเลยสวยแล้ว แล้วก็หมดครึ่งแรกเลยครับคุณผู้ ชม
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
สวยจริงๆโอเคครับและนี่เป็นสถิติของครึ่งแรกนะครับ ทางด้านของคริสตัลพาเลซครับมีโอกาสยิงสี่ครั้งเข้ากรอบสองครั้งเป็นหนึ่งประตูครับแมนยูมีโอกาสยิงสามครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งได้หนึ่งประตูครับคริสตัลพาเลซครับครองบอลอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แมนยูครับครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับคริสตัลพาเลซครับ tackle ไปสามครั้งครับที่เหลือยังศูนย์ครั้งเท่ากันครับแต่ corner ครับคริสตัลพาเลซหนึ่งครั้งครับแมนยูสองครั้งครับผมมาครับคุณผู้ชมเรามาต่อที่ครึ่งหลังเลยฮะ เราต้องลุ้นกัน
And as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they weren't so very evenly matched.
ต่อไปฮะ ว่า แมนยูนี่ จะสามารถ เอาชัยชนะมาได้หรือเปล่านัดนี้เนี่ยเครียดเลยเอาละ
Bruno Fernandes.
ซานโช
Possession, but I don't think the manager or the fans will be too happy with this performance.
เห็น ได้อยู่แบบนี้
It's all been a little bit too slow, too pedestrian.
ซานโชดืดเข้า มา ส่งต่อให้บูโน่ บูโน่เขาเกาะยิงโอ้โหได้ได้
To take the lead. And dangerous still.
ไหมได้ไหม อะไรจะขนาด นั้น
Well, they can keep possession now.
บอลที่กาเซียกาเซียพลิกมาให้คูยาเต้
Kouyaté. And here's Batshuayi.
บอลมาที่มิชชี่บาชูยี่โอ เคตัดได้สวยเอ้า
And the ball's gone. After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
โอ้โห จาน โดนบอลไหม เอาละฮะทางด้านของคริสตัลพาเลซมีการเปลี่ยนตัวครับเอาคูยาเต้ออกครับ เอาแล้วฮะแอนดรอสทาวเซนครับมายืนตั้งป้อมจะยิงจังหวะนี้เด็กยา เซฟ
And the free kick caught cleanly by the keeper.
สวย โอ้ยมาที่แรดฟอร์ด
Well, very significant transfer news, and I can tell you this is now official.
มาให้บูโน่ ขืนมาจังหวะนี้ได้อยู่คาวา
Marquinhos has completed his move to Bayern League.
นี่สวย ส่งออกมาให้บาร์บิส
Yeah, it's an exciting transfer, isn't it, Derek?
ก้าเปิดมาจังหวะนี้ให้บูโน่ยิงโอ้โห
I think
Not far away at all with the volley.
โอ้
Well, to catch it like that, you've got to have really good technique and oh, so close.
ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ โหเฉียวเสาไปนิดเดียว โอ้ยเอาละฮะ
Well, that's the frustration of a manager right there, watching his players come so close and being powerless to help.
เซอร์ยัง คอยให้กำลังใจต่อ ครับ ต้องสู้หน่อย เอาแล้วเตเลสจะเข้าบอลไม่ ได้ครับบอลอยู่ที่บัชชูยี่
It's there for him. He needed to get there and did, but still the possibility.
ได้อยู่แม็ กไกวสวย บอลมาที่
This might be ideal for the counter.
บู โน่แทงยาวๆมาให้แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดจังหวะ นี้เปิดเข้ามาให้คาวัดนี่โอ้โหซานโชก็ได้โอ้โหโอ้ยสองประตูต่อหนึ่งโอ้โหอย่างลุ้นเอาละครับ
Can they keep it going?
แมนยูขึ้นนำอีกครั้งฮะนี่ฮะจังหวะนี้
Well, here's the replay. The keeper's made a save, but he's not done enough
ครับแรดฟอร์ดเปิดมาให้คาวานี่ยิงตรงตัวอีกฮะซานโชวิ่งมาพอดีก็โอ้โหซัดเข้าประตูไปครับ
Let's take another look at that goal, shall we?
นี่ฮะต้องขอบคุณซานโชเลยครับที่แบบมารอได้ถูกที่ถูกเวลาครับ
Well, he's delighted, isn't he? We can see that.
เอาแล้วทันเซอร์
All that's needed now
ถึงกับเฮครับจังหวะนี้
consolidate this lead. Cool heads.
อาจาดอนซานโชครับสองประตูในพรีเมียร์ลีกเอาละฮะคนเล่นก็จะเครียดตายเนี่ยต้องทั้งต้องพากย์ทั้งต้องเล่นเนี่ย
And looking forward to bringing you more action from the Premier League.
บล็อก บับ สู้อยู่บล็อกบา สู้ เรียบร้อยฮะ โดนช่วยกัน
It's Crystal Palace taking on Leeds United.
เข้า แต่บอลยังอยู่ที่ทาง
Yeah, Derek, should be a great atmosphere there.
ด้านคริสตัลพาเลซครับบอลมา ที่วิฟิซาฮา
It's one I would be tuning in for if I wasn't there with you.
เท้าเส้น จังหวะนี้อายุเข้ามาแล้วก็โอ้โห
Surely the equaliser. And a goal to square the game. Edge of the seat stuff.
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ถึงกับวิ่งไปหาปู ลอยเลย
Well, I think the players realise what they owe this coach.
โอ้ ก่อนในโป โอ้โห
Lovely sight to see them celebrating with him. Well, here is the replay, and to be fair, the keeper from that distance hasn't got much chance of keeping it out.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ ส่งมาครับโอ้โหเท้า เส้นหนู ช่องมันโล่ง จริงครับ โอ้โหทางด้าน ของ
Lovely goal.
คริสตัลพาเลซ ก็ไม่พลาด
Well, let's have another view of that goal.
ครับ จับแล้วก็ยิงเลยฮะ สุดยอด เอาแล้วเซอร์เครียด
Well, it's not easy being a manager, and that's why they've let him down a bit there.
อีกแล้วครับจากที่นำ มา เอาแล้วจอร์แดนอายิวครับโอ้โหหนึ่งประตูในพรีเมียร์ลีกเอาแล้วนัดนี้แมนยูบอกเลยลำบากลำบนครับ
And level again here. This has been quite the roller coaster ride.
<laughs> ซวย บอกเลยโคตรซวยบอลอยู่ที่ป็อกบาที่บูโน่ส่งต่อให้คาวานี่คาวานี่แทงมาให้ บูโน่จังหวะนี้ยิงเรียบร้อย
Can he put them in front? And with so little time left,
โอ้ยวันทู มาจังหวะนี้ครับ
that might be the winner. Wonderful drama.
มันต้องอย่างนี้ดิ นี่ครับบอลจังหวะนี้ฮะ
Well, sometimes being at the right place at the right time gets you a goal on this occasion.
เล่นวัน ทูกับคาวานี่ ครับนี่ครับบูโน่ช่องแคบๆฮะ
It's a simple goal from his point of view.
ซัด เข้าไป
Well, the goal again, albeit from a different angle.
นี่ครับเต็มข้อไปฮะ เกือบเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฉีกเลยฉีกเลย เอาละครับบูโน่ yes หนึ่งประตูในพรีเมียร์ลีกครับ นาทีที่แปดสิบห้าบอกเลยเราต้องป้องกันสุดชีวิตอะจังหวะนี้ ถาวเส้นจะเคลียงเข้ากรอบ บล็อก บาร์ยืนกันไว้แล้วฮะ
And now Zaha.
นี่ตัดไม่ได้ฮะ
Danny Garcia.
บอลอยู่ที่แดนนี่กาเซีย ส่งคืนแบบนี้เอาเรียบร้อยครับแมนยูจะสวน
Breaking at pace with menace.
วิ่งหน่อยวิ่งกันหน่อย วิ่งกันหน่อยวิ่งกันหน่อยวิ่งกันหน่อย
All hands on deck.
สวย ไปเร็วไปเลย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 
Rashford.
เปิดมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห
Well, just went a bit too early, offside.
ดีนะล้ำหน้า โอ้โหล้ำเลย ล้ำแบบล้นๆ โอเคอย่างน้อยก็ถ่วงเวลาได้ครับจังหวะนี้เปิดมายาวๆแล้วก็จานหมดเวลา
We have entered the...
โอเค
And there it is, the final whistle. It's a Manchester United victory.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง
No doubt to be happy about that, Lee.
ครับ
Well, it just shows you, Derek, my dad was right all those years ago.
สุด ยอดไปเลย
He said, Lee, play to the very...
โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไปประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่านะฮะก็ถ้าชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคุณผู้ชมนะเป็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าชอบไหมระดับความยากแบบนี้นะครับได้โดนยิงบ้างได้อะไรบ้างนะครับถ้า ถ้าชอบก็โอเคคอมเมนต์ไว้ว่าเล่นแบบนี้แหละดีแล้วนะครับโอเคยังไงก็ฝากติดตามชม part ต่อไปด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ